ถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ลงทะเบียนเยียวยา 3,500 บาท 2 เดือน เงินจะได้กุมภามีนานะฮะ ทางเว็บเราชนะ .com มี 2 กลุ่มด้วยกันที่บอกไปแล้วว่าไม่ต้องลงทะเบียน นั่นก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน คนถามต่อว่าอ้าวแล้วเงินจะเข้าทางไหน เงินจะโอนให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จบนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ต้องลงทะเบียนนั่นก็คือคนที่ลงทะเบียนในคนละครึ่งไปแล้วนะฮะสำหรับคนที่ลงทะเบียนในคนละครึ่งไปแล้ว อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ารัฐต้องเอาข้อมูลคนละครึ่งของคุณไปดำเนินการคัดกรองก่อนนะครับ ว่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่รัฐจะให้การช่วยเหลือหรือเปล่า บางคนอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 แล้วก็ไปลงทะเบียนคนละครึ่งด้วย ถ้ามันปรากฏชื่อนี้ขึ้นมาคุณจะไม่ได้นะครับ แล้วเงินโอนเข้าทางไหนทางเป๋าตังครับ